เอาว่าไง สวัสดี ฉันชื่อเพลงเอง เสียงฉันอาจจะแปลกๆหน่อยนะเพราะฉันไม่สบายน่ะ อืม ถ้าฉันมาทำละครวันนี้ แล้วฉันก็จะเอาไปลงในช่องนะ ถ้าอยากดูจริงๆก็ต้องไปดูใน YouTube เพราะว่าช่องฉันอยู่ใน YouTube นะ เฮ้ย เพื่อนมันตื่นกันหมดหรือยังนะบอกว่านัดไว้ให้ตีห้า นี่นา บอกว่านัดตีห้า ก็นัดตีห้าเนี่ย โอ้ย สามตัวนั้นยังไม่ตื่นเลยเหรอ เฮ้ย อืม สามตัวนั้นยังไม่ตื่นอีกเหรอ ฉันรอตั้งนานแล้วนะ เฮ้ย สามตัวนั้นยังไม่มาอีก อืม เอามาใส่ชุดอะไรไปดีเนี่ย นึกไม่ออก ชุดนี้ก็น่าสนใจ ว่าชุดนี้ดี อืม ไม่ดีกว่า อืม เดี๋ยวรีบๆเก็บดีกว่า เดี๋ยวเราไปนั่งรอเล่นเกมดีกว่า อืม เดี๋ยวต้องโทรไปปลุกแล้ว ทึกทึกทึกฮัลโหล เธอตื่นได้แล้ว เฮ้ย สองสามตัวนั้นมันยังไม่ตื่นอีกเหรอ เปียว เฮ้ย เมื่อไหร่ อืม เมื่อไหร่ก็จะตื่นแล้วจืดจืด ไอ้เสียงอะไรอะ โอ๊ย ว่าไง โอเค ฉันตื่นแล้ว เดี๋ยวฉันขึ้นไปเอาเสื้อผ้าข้างบน โอเค โอเค เฮ้ย โทร โทรมาตามอีกแล้ว ฉันบอกกี่ครั้งแล้วเนี่ย ที่ไม่ให้โทรมาตาม เฮ้ย เดี๋ยวต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยวว่างั้น ว่าไง ฉันมาแล้ว ตาบ้ามาแล้วเหรอ โอเค ก้าวเร็วๆไปใส่ชุด ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนพี่มันจะมาอีกอีกสองตัว อันนี้ชุดพี่ไม่ใช่หรอ เออชุดพี่อีก ไปเปลี่ยนชุดละ โอเค เสร็จแล้ว รออยู่ตีห้าเนี่ย อีกสองตัวนี้มันก็ยังไม่มานะ ตืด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  ให้พวกโตไปทำไมพวกแกไม่รับกันน่ะ โอ้ เดี๋ยวเพลง เพลง เธอ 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 เอ๊ะ อะไร อะไร เธอ สมาธิมาทำไมเนี่ย เกือบ เกือบหกโมงแล้ว เอาแล้ว อืม แล้วอะไรต่อ เอ่อ เพื่อนฉันมันมายังไง คนหนึ่งอะ โอ๊ย กลับมาช้าอีกแล้วนะ ทำไมเธอไม่โทรบอกเพื่อนฉันด้วย โทรไปบอกเดี๋ยวนี้เลยนะ เพราะว่าฉันไม่มีไลน์มัน และฉันก็ไม่มีเฟซมันด้วย โทรไปหาเดี๋ยวนี้ โทรไปหาเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าฉันน่ะคิดถึงมันมาก ไม่ได้เจอกับมันหลายวันแล้ว เออไม่ได้ไปโทรหามันอีกเนี่ย เออโทรไปแล้วมันไม่รับสายอ่ะ พอมันรับสายแล้วมันก็บอกว่าเดี๋ยวกำลังจะไปเนี่ย คนยิ่งง่วงอยู่ด้วย งั้นเธอก็ไปนอนที่นอนเขาซิ เออเออขี้บ่น ขี้บ่น เดี๋ยว เธอไปใส่ เธอไปใส่เสื้อกันหนาวใหม่แล้วก็ชุดใหม่เดี๋ยวนี้ เออ ใส่ไปชุดนี้แล้วกัน อ๋อ ฉันบอกกี่ครั้งแล้วนะว่า ว่าถ้าจะมาต้องชวนเพื่อนฉันมาด้วย โอเค โอเค ทำไมเธอไม่ถอดแว่นเลยเหรอ เออพอดีว่ามองไม่เห็นอะ เฮ้ย เดี๋ยวรอแป๊บๆเดี๋ยวมันก็มานั่นแหละ เอ๊ะ ว่าไง โอเค โอเค เดี๋ยวฉันจะไปนะ โอเค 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 ถ้ามันจะมาแล้วเรารอนิดนึงเรารอนิดนึง ก่อนนะ นี่เพื่อนๆฉันมาแล้ว อืม อ๋อมาแล้วเหรอ ว่าไง ระดา เอ่อพอดีว่าฉันจะเอากระเป๋ามาด้วย แต่กระเป๋าที่เธอสะพายอยู่มันก็มีนะ เออเออเดี๋ยวเรารีบไปกันเถอะ อืมอันนี้อ่ะเราอ่ะมานอนบ้านด้วยกันนะ ฮะ อะไรนะ เธอว่าไงนะ เอ้า ก็นอน เอ้า ก็นอนบ้านด้วยกันไงที่ฉันชวนมา ฉันไม่ชอบมันนอนบ้านด้วยอะ เออน่า นอนก็นอน ฉันจะบอกอะไรให้นะ เออ ฉันมีของมาให้ด้วย อืม อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันเกิดบอกชนาทิพย์แล้วอ๋อจริงเหรอ อืม เช้าแล้วเหรอ โอเค ไว้ ใจตัวเอง อามเธอฉันเขามีอะไรมาให้ อือ สิงโตเหรอที่เขาอยากได้อะ ดูที่นึงนะ ว่า เป็นหาเพื่อนเรา เดี๋ยวไปหาของกินกันดีกว่า โอเคสองตัวนั้นไปแล้ว นี่แกแกคิดว่ายังไงที่มันให้ของขวัญแบบเนี้ย อืมก็ดีนะ ถ้าไม่ชอบอ่ะ อืม อันเนี้ยถ้าไม่ชอบอ่ะก็เอาคืนไปสิ โอเคไหมเอืม ฉันไม่อยากคืนอะนะเพราะว่าฉันก็ชอบสิงโตด้วยอะ แล้วฉันก็ชอบตุ๊กตาค้างคาวด้วย ฉันจะบอกอะไรให้นะ นี่ เอามาใกล้ๆก่อนฉันโอเค ฉันจะบอกอะไรให้นะในกล่องในกล่องอันนั้นอะ ที่เธอที่เองเห็นอยู่อะมันน่ะเป็นกล่องลับ กล่องนี้เหรอใช่แล้ว อ่ะไม่ใช่ลองเปิดดูโอ้ยก็แค่กล่องเสื้อผ้าอะ เฮ้ย อันนี้ตุ๊กตาอะไรเหรอม้าลายเหรอเฮ้ยน่ารัก เอ๊ะเดี๋ยวนะน้องแมวเราล่ะ อ้ามสงสัย เดี๋ยวน้องแมวก็มาเองแหละ เมียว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  ว่าไงจ้าเจ้าเหมียว เจ้าชานม เจ้าเหมียวอยู่นี่ก่อน อยู่แล้วก่อนเลยละกัน อันนี้เหรอแมว อันนี้เหรอแมวของเพลงอ่ะ ใช่แล้ว อันเธอบอกว่าเธอรักมากเลยเจ้าแมวตัวนี้ ว่ามันเป็นสีดำ นะ อืม โอ้ว่าไงทุกคน มันแนะนำตัวกันก่อนนะ สวัสดีเรา เราอ่ะโอ้ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาพูดผิด เขาพูดผิดแล้วสวัสดีสวัสดีครับผมชื่อว่าชนาทิพย์นะ อืมหรือเรียกหรือเรียกง่ายๆว่าน้องโบเฉยๆก็ได้ ห้าม ห้ามมาล้อเลียนนะถ้าล้อเลียนเดี๋ยวผมจะบล็อกนะ อืม รู้ไหม ว่าคนที่นั่งอยู่บนนั้นเขาชื่อว่าอะไร เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเขาชื่ออะไรครับ นี่ นี่เอ็นพูด อืมสวัสดีผมผมชื่อก้าวแต่ถ้าจะเรียกแต่ว่าถ้าถ้าจะเรียกว่า อืมชื่อจริงอ่ะต้องว่าต้องพูดว่าวีรพัฒน์นะวีรพัฒน์ใจวารี ถ้าผม มีโอกาสที่จะมาถ่ายคลิปอีกผมก็จะมาถ่ายแบบนี้อีกเพราะว่า ผมถูกรับเชิญมาโดยพี่สาวของผมก็คือพี่เพลง แต่ที่จริงพี่เขายังไม่ไปไหนหรอกก็ดูพวกเราทำงานอยู่นี่แหละ พวกเราอ่ะไม่ได้ตัดต่อหรือว่าทำอะไรนะ แต่พวกเราอ่ะ แต่ผมและ และชนาทิพย์ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าชนาทิพย์ พี่ เป็นพี่อ่าพี่สะใภ้ของผม เขา เขาเป็นอะไรกับพี่เพลงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปใน คิว แอนด์ เอ รวมๆเลยเพราะว่าไม่อยากจะพูดให้นานบ๊ายบาย